สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์นะนะครับผมในช่องของ RB Channel นะครับวันนี้ฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับต้องบอกว่าเป็นศึกบิ๊กแมตช์นะครับผมประจำกลางสัปดาห์เลยนะครับผมในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเพราะว่าคู่แบบไม้เบื่อไม้เมาของลิเวอร์พูลนะครับผมต้องถามกันแบบตามตรงว่าใครก็ได้นะครับที่ไม่ใช่รีนแมดริดนะครับผมซึ่งแน่นอนครับนะครับวันนี้ต้องมาเจอกันทางฝั่งในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับผมคือมันนะนะครับถ้าตามทุกท่านรู้แล้วก็ทราบแล้วนะครับผมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมันคือมันมีการเตะแบบ นัดเดียวจบเก็บคะแนนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลงานที่ผ่านมาบทบาท head to head ในการเจอกันมาแล้วก็วันนี้ทางฝั่งอาร์เน่สล็อตนะครับที่ผลงานต้องบอกว่าดีมากๆนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับผมจะวันนี้จะทำยังไงที่จะแบบล้างตาเรอัลมาดริดก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ว่าจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับต่างก็รู้ดีว่าการเจอมาดริดนะครับผมพวกเขาแทบจะไม่ชนะเลยนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลมาด้วยความที่ต้องยอมรับว่ามั่นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นนะครับวิธีการเล่นของพวกเขานะครับผมแล้วก็ความมั่นใจด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถชนะเรอัลมาดริดได้หรือเปล่านะครับแต่วันนี้เล่นที่แอนฟิลด์นะครับเดี๋ยวเราจะไปลงลึกคู่นี้กันแบบพร้อมกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวจะมาให้ดูในเรื่องของทางฝั่งผลงานในการเจอกันก่อนนะครับว่าคู่นี้ การเจอกันมาล่าสุดเป็นยังไงผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่วันนี้ต้องบอกกันตามตรงว่าเตะที่แอนฟิลด์นะนะครับบทบาทการเจอกันต้องบอกว่าแปดนัดหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลแพ้ไปถึงเจ็ดเกมถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็คู่นี้เจอกันบ่อยนะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันสิบแปด รอบชิงชนะเลิศนะครับผมวันนั้นก็เจอกันและก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับที่สามารถชนะหงแดงลิเวอร์พูลได้นะครับคือถ้าถามว่าย้อนกลับไปที่ลิเวอร์พูลชนะเรอัลมาดริดต้องย้อนกลับไปในยุคปี สองพันเก้า นะครับในยุคของราฟาเอลเบนิเตสนะครับผมแล้วยุคนั้นเป็นเฟร์นันโดตอเรสสตีเวนเจอราร์ดนะครับที่พวกเขาสามารถชนะได้นะครับคือระยะหลังเจอกันมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนปี สองพันยี่สิบสี่นับกันแบบตามตรงนะครับผม สิบห้า ปีนะครับลิเวอร์พูลไม่เคยชนะเรอัลมาดริดมาก่อนนะครับผมคือค่อนข้างที่จะน่าตกใจพอสมควรนะครับแต่วันนี้คือข่าวดีสำหรับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลก็คือทางฝั่งเรอัลมาดริดจะไม่มีเวเนซิอุสจูเนียร์นะครับบทบาทการเจอกันล่าสุดนะครับผมก็เป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดสามารถชนะลิเวอร์พูลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในค่ำคืนวันนั้น นะครับก่อนหน้านั้นก็แน่นอนนะครับผมคือที่เจอกันล่าสุดมันเป็นการเตะรอบตัดเชือกเย่าเยือนนะครับเกมแรกนะครับผมลิเวอร์พูลแพ้ไปก่อน สองห้า นะครับแต่เกมที่สองมาดริดก็ย้ำชัยนะครับด้วยการชนะลิเวอร์พูลนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับรู้สึกวันนั้นเป็นเวนิซิอุสจูเนียร์ยิงประตูด้วยนะครับผมก็ตอนนั้นเบนเซม่ายังอยู่ด้วยนะครับถ้าจำกันได้นะครับผลงานลิเวอร์พูลไม่ต้องพูดถึงครับพวกเขาเป็นเบอร์หนึ่งตอนนี้โดยเกมล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลโชว์ความแข็งแกร่ง นะครับด้วยการสามารถพลิกกลับมาชนะนัดบนนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมวันนั้นสามประตูต่อสองนะครับผมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผลงานตอนนี้ลิเวอร์พูลชนะมาติดต่อกันนะครับห้าเกมติดต่อกันนะครับแล้วท่านนับแบบภาพรวมลิเวอร์พูลตอนนี้ผลงานดีมากนะครับท่านนับกันแบบตามตรงนะครับในรายการยูฟ่าเอ่ยนะครับนัดแรกก็ชนะเอซีมิลานนะครับนัดที่สองก็ชนะโบโลญญานัดที่สามก็ชนะอาร์เบไลซิกนะครับแล้วล่าสุดนะครับในรายการยูฟ่าก็ชนะห้างค้ายาไบเออร์นะครับนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลเก็บแต้มได้แบบเต็มๆตอนนี้เป็นหัวตารางเป็นจ่าฝูงนะครับสี่เกมเก็บได้สิบสองแต้มและเป็นทีมเดียวที่ทำได้นะครับผลงานร้อนแรงทั้งในรายการยูฟ่าทั่วยุโรปผลงานร้อนแรงทั้งในรายการของฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกนะครับในประเทศเอฟเอคัพก็ผ่านเข้ารอบนะครับลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจมากๆจริงๆนะครับณชั่วโมงนี้ต้องบอกกันแบบตามตรงนะครับส่วนเรอัลมาดริดคือต้องบอกว่ามาดริดอะ จริงๆแล้วอะผลงานมาดริดจริงๆคือต้องบอกก่อนว่าด้วยการที่เขาอะดึงซูเปอร์สตาร์เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นคิเรนเอ็มบัปเป้แล้วไหนจะมีวินิซิอุสจูเนียร์มีจูดเบลลิงแฮมดึงมาฤดูกาลล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับคือการคาดหวังอะมาดริดมันสูงกว่าลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องพูดกันแบบตามตรงนะครับผมเรื่องเรื่อง expected การคาดหวังมันมันค่อนข้างสูงนะครับถามว่ามาดริดผลงานแย่ไหมจริงๆมาดริดผลงานก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ถ้าเรามองโดยภาพรวมนะครับผมมัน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 คือเขาคาดหลายคนคาดหวังมันสูงอะนะครับเพราะว่านักเตะของมาดริดคือตอนนี้ถ้าถ้าถามเรื่องของซูเปอร์สตาร์นะครับเขาคือเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเทียบแล้วในรายการยูฟ่ามาดริดก็ถือว่าทำมาได้ดีตลอดแต่พอมีการปรับเปลี่ยนยูฟ่าต้องบอกตามตรงว่ามาดริดมีสะดุดอยู่นะนะครับเพราะว่าสี่เกมของลิเวอร์พูลชนะรวดแต่สี่เกมของเรอัลมาดริดนะครับพวกเขามีชนะสตุ๊ตการ์ดเกมแรกมีแพ้ลีนครับเกมที่สองแล้วก็มีชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกมที่สามแต่เกมที่สี่ล่าสุดไปโดนปีศาจแดงดำเอซีมิลานตบซานติโกคาบ้านนะครับซานติโกเบนาเบลนะครับหนึ่งประตูต่อสามนะครับผมแล้วก็ผลงานของในลีกเกมล่าสุดนะครับมาดริดก็สามารถชนะเลกาเนต้าแล้วก็ตอนนี้ต้องยอมรับว่า คิเรียนเอ็มบัปเป้ครับนะครับเริ่มจะกลับมาทำประตูได้แล้วนะครับผมเริ่มที่จะมีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจน คืออย่างนี้ครับนะครับผมรูปแบบการเล่นนะครับเดี๋ยวจะนาไปลงลึกอันนี้ให้ฟังแน่นอนคู่นี้ต้องลงลึกกันหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวจะนาจะพูดในเรื่องของอ่า พูดในเรื่องของทางฝั่งอ่านะครับอ่าแล้วมาเตะก่อนแล้วกันนะครับวันนี้จะมีใครลงสนามเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูแบบพร้อมกันเลยนะครับ อ่าดูลิเวอร์พูลก่อนนะครับเจ้าบ้านวันนี้จัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็วันนี้นักเตะที่ขาดของลิเวอร์พูลที่จะนาเช็คมาก็แน่นอนเฮฟวี่เอเลียตนะครับคอสตัสซิมิกัสนะครับผมอ่าอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูนะครับเดียโก้โจต้าและก็เฟริโกคีเอซ่าที่ยังไม่พร้อมลงสนามตั้งแต่ดึงเข้ามาจากไอมาลายูเว่ นะครับซึ่งวันนี้หน้าเป้าใช้เป็นดาวินนุนเยสทางขวาเป็นโมเมดซาร่าตรงกลางเป็นโดมินิกโซบอสไลทางซ้ายเป็นหลุยดีอาร์ตนะครับตรงกลางอเล็กซิสแม็กอลิสนะครับยืนคู่กับแรนกราเฟนแบกนะครับผมแล้วก็หลังสี่คนก็แน่นอนนะครับร็อบโบขวาเป็นเต็นท์นะครับตรงกลางเวอร์จิลฟานไดนะครับยืนคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ผู้รักษาประตูจะเป็นเคเลเฮอร์นะครับผมส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดครับก็ขาดถือว่าขาดตัวหลักมากกว่าแล้วกันนะครับมาดริดวันนี้ไม่มีแน่ๆก็คือวินิซิอุสจูเนียร์นะครับแล้วก็วันนี้คือต้องบอกว่าอันนี้จนาต้องรอดูว่ามาดริดจะดันดาวรุ่งใครเข้ามาเพราะว่าตัวหลักที่ขาดแน่ๆเอเดมิลิเตาโอเลงชัวมานี่นะครับโรดิโก้นะครับอาดานิเอลคาวาคานนะครับเวนิซุสจูเนียร์แล้วก็ดาวิดอาราบาคือทั้งหมดที่พูดมาเป็นตัวหลักได้หมดเลย นะครับเรื่องของสภาพความพร้อมวันนี้ก็ต้องให้ลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่าชัดเจนนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ไม่ได้จัดมา สี่ สาม สาม ใช้ตรงกลางเป็นไอโดคามาวิงก้ายืนคู่กับลูก้าโมดริชแล้วดันจุดขยับขึ้นสูงนิดหน่อยนะครับหน้าเป้าจะเป็นครีนเอ็มบัปเป้นะครับผมมาบราฮิมดีอาร์ตนะครับอาดากูแลยืนซ้ายนะครับแล้วก็กูตัวเวเดโกวาเวเดแฟกรองเมนดี้ลูดิเกอร์แล้วก็ทางฝั่งของฟูลันกาเซียนะครับยืนเป็นแบ็กซ้ายเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะยืนแบบไหนแต่วันนี้มาดริดขาดตัวหลักถึงหกคนเลย นะครับนั่นทำให้เรื่องของราคาวันนี้นะครับมันก็ต้องชัดเจนเหมือนกันครับว่าราคามันเปิดมาเป็นมาดริด แบกแค่มาเป็นรองนะครับเป็นลิเวอร์พูลแบกในราคาครึ่งลูกประเด็นข้อแรกก็คือเรื่องของสภาพทีมด้วยแล้วก็เรื่องของความมั่นใจสถานการณ์ตอนนี้ความมั่นใจด้วยนะครับมันส่งผลต่อราคาปัจจุบันอันนี้ชัดเจนนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับส่วนเรื่องของราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสามลูกคือต้องทำความเข้าใจวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลก่อนนะครับในยุคของอาร์เน่สล็อตเราเราจะสังเกตสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนคือรูปแบบมันยังเป็นแบบผู้เล่นมันจะเป็นชุดเดิมก็จริงนะนะครับแต่เราจะสังเกตว่ารูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับไม่ได้มีการ press ดันสูงแบบแบบเจเกนคล็อปที่ไล่ press แดนบนตั้งแต่แนวรุกนะครับผมจะมีเรื่องของการการยืนคุมพื้นที่มากขึ้นในแต่ละจังหวะนะครับหรือแม้กระทั่งในการเจอคู่แข่งในแต่ละเกมนะครับลิเวอร์พูลไม่ได้ผลีผลามขนาดนั้นนะครับซึ่งเกมวันนี้นะครับด้วยสไตล์ของมาดริดถ้ามาเจอลิเวอร์พูลนะครับคือคือต้องบอกว่าโอกาสในการเข้าทำอ่ะ โอกาสในการเข้าทำหมาจนาก็ยังมองลิเวอร์พูลวันนี้มากกว่าด้วยวิธีแล้วก็สไตล์การเล่นแต่มาดริดเป็นทีมที่ใช้โอกาสไม่เปลืองและพวกเขาเป็นทีมที่มีเกมเล่นมีการมีการเล่นเกมสวนกลับได้ดีมากๆทีมหนึ่งเลยนะครับวันนี้ถ้าจะต้องเจอลิเวอร์พูลก็ต้องจับเรื่องของการล้ำหน้านะครับเพราะว่าศูนย์หน้าของมาดริดมีความเร็วหลายคนเลยนะครับบราฮิมดีอาร์ตคิริเอ็มบัปเป้นะครับผมคือวันนี้จะเป็นรูปแบบเกมที่ลิเวอร์พูล ต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะเล่นแบบไหนซึ่งถ้าลิเวอร์พูลเล่นในแบบที่พวกเขากล้าดัน press ลอยสูงคืออาจารย์ก็ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะกล้าเล่นแบบนั้นกับมาดริดหรือเปล่านะครับแต่แต่คือเราจะสังเกตว่าเกมที่ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นแบบนั้นคือเกมเจอเชลซีนะนะครับเกมนั้นลิเวอร์พูลไม่ได้ดัน press ถึงแบบผู้รักษาประตูซึ่งจะแตกต่างจากในยุคของเจเกนคล็อปที่ลิเวอร์พูลจะดันลึกนะครับไล่จนกระทั่งผู้รักษาประตูคู่แข่งเลยนะครับผมแล้วคือถ้าลิเวอร์พูลทำแบบนั้นน่ะมาดริดจะมีพื้นที่ในการเล่นได้แบบได้มากขึ้น นะนะครับได้มากขึ้นแล้วจะเล่นง่ายขึ้นนะครับจะมีพื้นที่ในแนวหลังเปิดค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะโดนด้วยนะครับแล้วด้วยสไตล์ของมาดริดคือต้องยอมรับว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีความเฉียบคมมากๆอยู่แล้วนะครับเกมวันนี้อาจารย์มองว่าหน้าบอลน่ะนะครับลิเวอร์พูลหน้าไปก็จริงแต่ก็ประมาทมาดริดไม่ได้นะครับเรื่องของศักยภาพ potential ของนักเตะแต่ละคนคือมันสูงมากๆนะครับต่อให้ขาดนักเตะค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันเนี้ยลิเวอร์พูลเขาแค้นน่ะ เขาแค้นมาดริดมากเพราะเจอกันมาเนี่ยพวกเขาไม่ชนะเรอัลมาดริดเลยนะครับผมวันนี้คงเป็นเกมที่พวกเขากำลังมั่นใจก็ต้องน่าจะเดินเกมบุกนะครับเดินหน้าแรกเข้าใส่นะครับอาจารย์ยังเชียร์สกอร์สูงน่าจะไปแบบไปง่ายที่สุดนะสำหรับสกอร์สูงคู่นี้มองว่าสามลูกน่าจะมีนะครับรอลุ้นเม็ดสี่กินเต็มนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่หนึ่งนะครับผมฟุตบอลศึก ยู ซี แอล ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลหงแดงเปิดแอนฟิลด์เจอกับราชันชุดขาวเจ้าของถ้วยนะครับศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ขออนุญาตเลือกสกอร์สูงเป็นฟุตบอลคู่ที่หนึ่งครับ นะครับขอไปสกอร์สูงวันนี้คู่แรกนะครับผมคืออย่างที่บอกแหละนะครับหน้าบอลยังเป็นถ้าถามหน้าบอลอาจารย์ยังมองว่า คือมาดริดมันประมาทไม่ได้ด้วยนะครับผมอาจารย์ยังเชียร์มาดริดมากกว่าแต่วันนี้ยังไงก็เชียร์สกอร์สูงง่ายกว่านะครับง่ายกว่าน่าจะมีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับลิเวอร์พูล ถ้าจะมาสูงแน่ๆลิเวอร์พูลต้องต้องต้อง press แบบ press แบบบ้าคลั่งนะครับอย่าอย่าไปเล่น press แบบยืนคุมเชิงเหมือนเกมเจอเชลซีอ่ะนะครับต้อง press ได้เหมือนเกมเจอแบบเซาท์แฮมป์ตันอะไรแบบเนี้ยเกมมันจะเปิดแรกแล้วมีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นใน way นั้นซะมากกว่าถ้าจะเป็นนะครับนะครับไปต่อคู่ที่สองวันนี้ยังอยู่ในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเรายังอยู่ในทีมของทีมในพรีเมียร์ลีกวันนี้ไปเจอกับทีมของทางฝั่งกันโซ่นะครับผมมาสิงห์พังงาดแอสตันวิลล่านะครับวันนี้เปิดวิลล่าพาร์คนะครับผมมารับการมาเยือนกับทางฝั่งของไอ้มาลายยูเว่นะครับของซืออย่างเดียโก้มอตต้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานคู่นี้กันแบบพร้อมกันนะครับก็ต้องพูดกันแบบตามตรงว่าวิลล่าผลงานนะครับสร้างความ impressive มากๆนะครับสำหรับ first impression นะครับในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะพวกเขาเก็บแต้มได้เยอะนะครับถือว่าเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าผ่านไปสี่เกมเก็บได้ถึงเก้าแต้มก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับเรื่องของประสบการณ์ experience ในการเล่นถ้วยยูฟ่านะครับผมคือต้องบอกว่าดีเลยแหละนะครับสำหรับวิลล่านะครับส่วนยูเวนตุสก็ถือว่าใช้ได้ครับตามมาตรฐานนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่า drop ๆหน่อยเตะไปสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่ง นะครับโดยล่าสุดที่พวกเขาเจอกันมาโหแต่นี้ต้องย้อนกลับไปตอนไหนปี สองพันเก้า นะครับเพราะฉะนั้นนี้ขออนุญาตแบบไม่นับแล้วกันเนาะนะครับเอาเป็นเกมที่วิลล่าเล่นล่าสุดแล้วกันนะครับพวกเขาไปเสมอคริสตัลพาเลซ สองสอง ในรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็ช่วงหลังวิลล่าก็ drop ๆลงมานะนะครับแต่เกมในบ้านยังถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับพวกเขาก็ถ้านับอย่างพรีเมียร์แล้วก็ยูฟ่านะครับวิลล่าถือว่าดีนะครับในรายการยูฟ่าที่ผ่านมาเกมแรกพวกเขาชนะยังบอยมาสามเม็ดเกมสองเล่นในบ้านชนะบาเยิร์นด้วย เกมสามชนะโบโลญญาในบ้านนะครับส่วนเกมสี่อ่ะ ดันหลุดฟอร์มไปแพ้คลับบรูซ หนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับแอสตันวิลล่า นะครับส่วนทางฝั่งไอ้ม้าลายยูเว่นะครับผมอันนี้คือเกมที่พวกเขาลงเล่นล่าสุดนะครับสำหรับวิลล่า ยูเวนตุสเกมล่าสุดทำศึกใหญ่นะครับพวกเขาไปเยือนที่ซานซีโร่นะครับทำศึกกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานแล้วก็จบมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนในรายการยูฟ่าเกมแรกมีชนะพีเอสวีไอน์โฮเฟนเกมที่สองก็ชนะอาร์เบไลซิกนะครับเกมที่สามนะครับพวกเขาไปแพ้สตุ๊ตการ์ดแต่เกมนั้นโดนใบแดงนะครับส่วนเกมที่สี่เสมอกับลีนนะครับทัพตราม้าเหล็กนะครับในบ้านซึ่งลีนในบ้านแข็งแกร่งลีนเล่นในบ้านชนะมาดริดด้วยซ้ำคือถ้าถามแบบตามตรงยูเวนตุสคือข้อหนึ่งเลยที่อาจารย์จะพูดถึงยูเวนตุสผ่านในลูกทีมของเดียโก้มาต้าพวกเขาเป็นทีมที่แพ้ค่อนข้างยาก ถ้าเกิดไม่เกิดเหตุแบบใบแดงเกิดขึ้นนะครับผมคือในลีกยูเวนตุสต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครนะ ความแข็งแกร่งนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของสภาพทีมนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันไปดูวิลล่าก่อนวิลล่าจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับวันนี้ขาดใครบ้างก็คือตัวเดิมๆนะครับบูบากากามาร่านะครับอามาดูโอนาน่าจาคอบแรมซี่นะครับผมซึ่งอูไนนะครับวันนี้จัดมา สี่ สอง หนึ่ง วันหน้าวันนี้หน้าเป้าใช้โอลิวัตกินนะครับมอร์แกนโรเจอร์เลออนไบลี่จอห์นแม็กกินยูริเตอร์มองยืนคู่กับลอตบัคลี่แมสตี้แคสจากโปแลนด์แอนรี่คอนซาเปาตอเรสซ้ายเป็นลูก้าดีนผู้รักษาประตูเป็นเอเมเรโนมาร์ติเนสจากทางฝั่งอาร์เจนตินานะครับก็ยังอยู่กันค่อนข้างครบถือว่า ชุดดีนะครับแต่แต่สิ่งที่วิลล่าอาจารย์ยังมองว่ายังขาด ก็คือในเรื่องของทางฝั่ง ทรัพยากรมากกว่าเพราะว่าการเตะยูฟ่าทีมขนาดทีมมันต้องใหญ่กว่านี้นะนะครับในมุมของอาจารย์ซึ่งวิลล่ายังเป็นผู้เล่นค่อนข้างหน้าเดิมก็ยังเป็นวัตกินยังเป็นจอห์นแม็กกินนะครับยังเป็นทางฝั่งรอนไบรี่ยังอยู่กันก็อยู่กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวิลล่านะครับไปดูทางฝั่งของไอ้มาลายูเอนะครับยูเวนตุสวันนี้จัดมาระบบเดียวกันคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ยูเวนตุสขาดเยอะมันจะเป็นทางฝั่งของมิลิกดูซันวลาโฮวิดนิโคลัสกอนซาเลสนะครับผมไม่จะเป็นทางฝั่งของดักลัสลุยวันนี้อดเจอทีมเก่านะครับเวสตันแมคเคนนี่นะครับควรคาบาวนะครับเกรซันเบรแมร์นะครับเป็นกองหลังวันนี้ก็ยังไม่พร้อมนะครับผมก็ยูเวนตุสก็ยังถือว่า โลคาเตลลี่ยังลงนะครับเทิร์นคูปไมเนอร์จากอตาลันตาที่ดึงเข้ามาก็ยังลงนะครับกาลูลูก็ยังเป็นเซนเตอร์นะครับผมแล้วก็ขวาแฟโจคอนไซเซานะครับยิดดิดนะครับจากตุรกีทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับก็ วี อาร์ หน้าเป้าจากสหรัฐอเมริกาก็ยังลงสนามค่อนข้างครบวันนี้ขาดเยอะมากนะครับคือต้องบอกกันแบบนี้ครับว่าจริงๆอ่ะนะครับผมประเด็นคู่นี้มันเป็นทีมที่ค่อนข้างสูสีวิลล่าจะได้เปรียบคือการเล่นในบ้านนะครับแต่สิ่งสำคัญคือยูเวนตุสนะครับวันนี้ที่จะนาชอบทีมรองมากกว่าเพราะว่าวันนี้ราคามันเปิดมาให้ดูเรื่องของราคาคุณจะเข้าใจราคาเปิดมาเป็นทางฝั่งของวิลล่าต่อปปคุณอย่าลืมว่าวันนี้ยูเวนตุสขาดนักเตะตัวหลักเยอะมากคล้ายๆกับมาดริดตัวหลักทั้งนั้นเบรแมร์นะครับดักลัสลุยนะครับผมหมอดูซันว่าลาโฮวิดนะครับผมมิลิกพวกนี้ตัวหลักหลายคนแต่เรื่องของราคาวิลล่ายังแบกแค่ราคาปปจ่ายน้ำจ่ายน้ำขาวด้วยซ้ำการจ่ายแล้วจ่ายของยูทูบเป็นการจ่ายน้ำแปด ประเด็นทำไมมันเป็นแบบนี้ข้อแรกนะครับตั้งใจฟังนะ ยูเวนตุสเป็นทีมที่ผลงานในรายการยูฟ่าแพ้ยากเป็นทุนเดิมโดยเฉพาะผลงานที่เล่นที่ผ่านมาสี่นัดนะครับถ้าไม่ติดใบแดงเกมวันนั้นก็ไม่แพ้จะนามั่นใจข้อสองเกมในลีกผลงานก็แพ้ยากล่าสุดไปเยือนที่ซานซิโร่ก็ไม่แพ้ข้อสามสิ่งนี้สำคัญที่สุดครับก็คือ experience นะครับเรื่องของประสบการณ์นะครับผมรายการใหญ่ๆรายการยูฟ่านะครับผมคือมันมีแค่ความเก่งไม่ได้นะครับมันจะมีเรื่องของประสบการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองกันในจุดจุดจุดเนี้ยมองในมุมเนี้ย อาจารย์มองว่ายูเวนตุสมีโอกาสไม่แพ้แล้วยิ่งไปดูราคาวิลล่าไม่กล้าแบกด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์เทไปใจเทใจไปทางฝั่งทีมที่มาจากกันโซ่นะครับวันนี้ขออนุญาตไปรองไอ้มาลายูเว่นะครับในราคาเปล่าๆนะครับเป็นฟุตบอลคู่ที่สองครับนะขออนุญาตเลือกไอ้มาลายยูเว่นะครับเป็นฟุตบอลคู่ที่สองตามที่กล่าวไปเลยนะครับผมดูจากองค์ประกอบภาพรวมนะครับผม including เอ่ยทุกอย่างนะครับผมคือยังมองว่า experience ยังเป็นตัวตัดสินเกมในวันนี้แล้วเผลอๆวันนี้อาจารย์ยังมองว่ายูเวนตุสมีโอกาสถึงขั้นชนะวิลล่าด้วยซ้ำนะนะครับมีโอกาสถึงขั้นชนะวิลล่าด้วยซ้ำคู่ที่สองวันนี้เลือกไอ้มาลายยูเว่นะครับไปต่อคู่ที่สามวันนี้อยู่ในคิวของทางฝั่งฟุตบอลยูฟ่าครับ วันนี้จะเป็นคิวของทีมจากฝรั่งเศสนะครับ เอ เอส โมนาโกของอดอล์ฟฮัตเตอร์นะครับวันนี้เปิดสนามเจอกับเบนฟิก้าของบรูโน่ลาสนะครับวันนี้จะเป็นฟุตบอลคู่ที่สามของเรานะครับคือโมนาโกผลงานจริงๆดีมากๆนะครับในลีกเนี่ยครับผลงานร้อนแรงเลยนะครับเป็นทีมที่ยิงคู่แข่งได้แบบถล่มทลายนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านที่มีความเขี้ยวนะครับแล้วก็ผลงานในการเล่นในบ้านในรายการยูฟ่า เกมแรกชนะบาซ่ามานะครับสำหรับโมนาโกเกมที่สองชนะเซเวน่าสเวด้ามา ห้าหนึ่ง ผลงานโมนาโกถือว่าพีคมากนะครับเป็นทีมที่ติดลมบนสุดๆนะครับผลงานสี่นัดนะครับชนะสามเสมอหนึ่ง ยิงได้สิบประตูเสียไปสี่ลูก นะสำหรับโมนาโกนะครับผมคือผลงานดีนะครับสำหรับโมนาโกนะครับแล้วก็คู่นี้เจอกันล่าสุด เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับแล้วก็เป็นเบนฟิก้าสามารถชนะไป หนึ่งศูนย์ แต่มันนานมากนะครับสิบปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้จะนาขออนุญาตแค่พูดเป็นภาพรวมแล้วกัน ส่วนทางฝั่งผลงานโมนาโกนะครับล่าสุดพวกเขาสามารถชนะแบรดไปสามประตูต่อสองนะครับผมสามนัดหลังสุดโมนาโกชนะรวดนะครับผลงานในลีกก็ดีผลงานรายการยูฟ่าก็ถือว่าออกมาดีมากๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยกเครดิตให้กับอดอล์ฟฮัตเตอร์ด้วยนะครับซึ่งจริงๆโมนาโกไม่ได้เป็นทีมใหญ่ที่แบบเก็บซุปเปอร์สตาร์อยู่แล้วนะครับผมคือขายนักเตะกินมากกว่านะครับแต่พวกเขาผลงานขนาดเนี้ยต้องให้เครดิตกับกับโค้ชเต็มๆนะครับแล้วก็ ผลงานก็ถือว่าดีมากตอนนี้อยู่อันดับที่สองของลีกนะครับผมซึ่งตามหลังปารีสไม่เยอะด้วยนะครับส่วนผลงานของทางฝั่งเหยี่ยวลิสบอน <coughs> ยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกส นะครับผมล่าสุดแน่นอนนะครับโชว์ความโหดไปหน่อยนะครับไปตบทีมจากลีกรองนะครับอย่างอามาโดราไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับเบนฟิก้าเป็นทีมหนึ่งที่ต้องบอกว่า แข็งแกร่งพอตัวนะครับถามว่าในรายการยูฟ่ามันไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้นนะครับชนะสองแล้วก็ แพ้สองนะครับทีมที่แพ้มีการแพ้บาเยิร์นนะครับแพ้เฟนูร์แต่ชนะเบนฟิก้าชนะแอตมาดริดแล้วก็ชนะเซเวนาสวิตด้ามานะครับยังเป็นทีมที่ต้องบอกกันแบบตามตรงว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับคือวันนี้อาจารย์มองว่า โมนาโกแอบต่อน้อยเหมือนกันนะ แอบต่อน้อยเหมือนกันนะครับโมนาโกก็คือไม่ได้มามายูฟ่าบ่อยนะครับซึ่งแตกต่างจากเบนฟิก้ามาบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับราคาเปิดมาปอปอนะครับสูงต่ำเปิดมา สองจุดเจ็ดห้า นะครับเล่นสูงน้ำเก้าต่ำน้ำเก้าเหมือนกันการจ่ายยังเป็นน้ำเก้าเท่ากันคือมันเป็นบอลที่แบบเกมรุกดีทั้งคู่แล้วก็ฝีเท้ามันพอๆกันนะมันมีโอกาสเป็นบอลสามหน้าสูงมาก มันมีโอกาสเป็นบอลสามหน้าสูงนะครับเบนฟิก้าถามว่าเกรดบอลไม่ได้ต่างจากโมนาโกเลยนะนะครับสูสีมากคู่นี้นะครับผมแล้วถ้าเรามองไปในเรื่องของสภาพทีม เบนฟิก้านะครับดูโมนาโกก่อนนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง วันนี้ทางฝั่งของอดอลพัตเตอร์ขาดใครบ้างอีดานดียอปนะครับฟอร์เรียนโบโรกันนะครับแล้วก็ขาเคปินเดียต้านะครับวันนี้ที่ไม่พร้อมลงสนามวันนี้ก็บรินเอมโบโลศูนย์หน้าสวิตเซอร์แลนด์เล่นหน้าเป้านะครับมินามิโนะเล่นหน้าต่ำนะครับผมแล้วก็มีพวกอ่ะนะครับเดนิสซากาเรียนะครับผมพวกทางฝั่งของอ่ะ มาเจกินะครับผู้รักษาประตูของทีมชาติโปแลนด์นะครับผมก็วันนี้ก็ลงสนามนะครับผมสำหรับทางฝั่งโมนาโกนะครับไปดูทางฝั่งของเบนฟิก้าบ้างนะครับจัดทัพมา สาม ห้า สอง คนที่ขาก็จะเป็นเทียโก้โกเวอานะครับผมเรนาโตซานเชสนะครับจานบาสเต้นะครับวันนี้ที่อังเคลเดี๋ยวมาลงสนามนะครับแล้วก็มีพวกนักเตะอย่างนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับทูบินเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติยูเครนนะครับผมก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะจัดเต็มคืออย่างที่บอกคู่นี้มันเป็นบอลสามหน้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะต้องตัดสินใจเกมรุกทั้งคู่ก็ดีทั้งคู่แล้วก็เบนฟิก้าต้องบอกแบบตามตรงว่าเกมบุกเขาร้ายกาจมากการยืน สาม ห้า สอง อันนี้ต้องการต้องยกเครดิตให้กับบรูโน่ลาสด้วยเขาเล่นแล้วก็ปรับแผนมาได้ดีเกมวันนี้จนามองโมนาโกอ่ะมีโอกาสพลาดท่าได้นะครับผมวัชนาขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งเหยี่ยวลิสบอนนะครับยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกสนะครับวันนี้มองว่าเกมบุกเขาแข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็ ความเหี้ยวความคมความเฉียบขาดนะครับไม่แพ้โมนาโกแล้วก็เรื่องของการเล่นรายการยูฟ่าก็ค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับขอเทใจไปทางฝั่งเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้านะครับรองในราคา เปล่าๆนะครับเป็นฟุตบอลคู่ที่สามนะครับวันนี้สามคู่นะครับจัดหนักจัดเต็มไปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะนาสรุปให้วันนี้สามคู่จะนาให้อะไรบ้างแต่ก่อนจะไปสู่อาจารย์ฝากกลุ่มฟุตบอลมาเก๊า วี พี หน่อยได้ไหมครับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็เหมือนเดิมง่ายๆแอดไลน์มาที่ แอท อาร์ บี อาร์ เนี่ยครับผมเนี่ยนะครับอาจารย์ลงบอลสดไป เนี่ยนะครับสกอร์สูงแอตมาดริดตอนเนี้ยตอนนั้น หนึ่งศูนย์ อยู่ตอนนี้ สองศูนย์ ละรอครึ่งหลังอีกลูกเดียวก็กินครึ่งละนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับฟุตบอลสดจะลงให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับตั้งแต่กลุ่มหนึ่งจนถึงกลุ่มสิบห้านะครับตอนนี้บอกเลยว่าขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มนะครับคือต้องบอกแบบนี้ว่ามันไม่ได้มีแต่ข้อดีหรอกนะครับข้อเสียในการเข้ากลุ่มมันก็มีนะครับผมมันอาจจะเป็นเรื่องของอ่ะนะครับผมอ่ะวันไหนที่บอลแบบพาตายมันก็มีบ้างนะครับแต่ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้นะมันไม่มีใครที่แบบจะให้บอลแล้วมันเข้าทั้งหมดอ่ะนะครับแต่ต้องอาจารย์กล้าพูดเลยว่าตั้งแต่สร้างกลุ่มมากล้าให้กล้าคาการันตีเรื่องนี้เลยก็คือบอลเข้ามากกว่าบอลตายอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้เข้าเข้ามาตามในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นบอลสดเอ่ยนะครับหรือใครที่ไม่มีเวลาฟังไลฟ์สดก็เข้ากลุ่มมาได้นะครับอาจารย์ฝากด้วยแล้วถ้ากลุ่มมันไม่ดีจริงอ่ะ คนจะไม่มีทางมากขนาดนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับเข้ากลุ่มเหมือนเดิมแอดไลน์มาที่ แอท อาร์ บี หนึ่ง อันไหนที่ดีก็บอกว่าดีเนาะนะครับแต่อย่างที่บอกทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยอันนี้แล้วแต่การตัดสินใจของท่านเลยครับนะครับเดี๋ยวจำนวนนี้จะนาสรุปสาวคู่ให้ฟังว่ามีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันครับ <coughs> โดยคู่แรกนะครับวันนี้ที่จะนาคัดให้ก็คือป่าไปทางฝั่งของอ่า สกอร์สูงลิเวอร์พูลเจอแล้วมาดริดนะครับสอเสือ สามลูก คู่ที่สองรองไอ้ม้าลายอยู่เอนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ใส่บวกไปนะครับส่วนคู่ที่สามรองเหี่ยวลิสบอนนะครับใส่บวกไป ศูนย์จุดสองห้า อ่ะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยสามคู่นี้ จัดหนักจัดเต็มนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มง่ายๆแอดไลน์มาที่ แอท อาร์ บี หนึ่งหนึ่ง แล้วทักอาจารย์นะครับผมอยากเข้ากลุ่มมาเก๊า อี พี อาจารย์พูดทุกครั้งว่าอันนี้ไม่บังคับหรือใครจะตามหน้าไลฟ์ตามในไลฟ์สดตามในช่อง YouTube อันนี้แล้วแต่เลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับผมก็คือใครที่ไม่มีเวลาฟังหรือเงาๆอยากจะมาตามบทสดก็ตามเข้ามาได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฟุตบอลมีได้มีเสียเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับไม่มีใครให้เข้าตลอดแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับอ่ะอย่าลืมกด subscribe ติดตามวันนี้จะนาขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มอย่าลืมเข้ากลุ่มแอดไลน์ แอท อาร์ บี หนึ่งหนึ่ง เมียอยู่ด้านหน้าด้วยวันนี้จะนาขออนุญาตลาไปก่อนกราบลาเท่านี้ สวัสดีครับ